กลางวันออกสองแก่นมาให้ไหนดอก ฮัลโหล โอ้ยไม่กาเปลี่ยนให้มือในเอ๊เปลี่ยนนะ
อย่าเข้ามาค่ะอย่าเข้ามาลุงโฮเด็กเข้ามาให้อย่างค่ะนายบ่บนมาหันเปิ้นได้ต้วยรีสอร์ทหอมดีค่ะนะ
อ่าลุงอังมานอนที่ไหนอ๋อ
รีสอร์ทเท่าไหนมีแต่ห้องดีๆหลายๆกาคันก็ใหญ่น่ะจ่องหู้นึงขึ้นในกาหือแต่มีปัญญาจ่ายอ่ะแน่
กันท่อการน้อง สังเกตว่าปีหนึ่งโคจึงไหนเห็นแลมาที่รีสอร์ทในเฮ็ดหน้าตารีสอร์ทรู้แล้ว
คาวาปีมือเฮก่อนละก่อนที่เปิ้นเตมาหัน กำเปิ้นเตว่ารีสอร์ทเฮาในปันก้นย้อนเขามานอน
อ้าวพ้ยน้องกะลาดต่อแขกให้นั้นแห่งห้าม กันต่อเบิ่นกำเหลียว เฮ็ดเต้แหละ
จังต่อ
อ๋อเพิ่นให้ปีนั่งไปไกลนั่นก่อนค่ะ พ้ยมาจอมปีเฮามีรองเตะอุบกัน พ้ยวนวนกันสองใจต้วยนางอมแอมมือจ่ายแล้วนั่นนุ่งโค้งให้นั้น
ค่ะก็ว่านะเนาะค่ะตัวลายแต่งโต๊ะเนี่ยแม่เงินจ่ายเป็นเฮาหรอ
ปีมใครหันก้นจังนั้นไปกับไปมาในรีสอร์ทเฮาเนี่ย
ได้ค่ะอ๋อกำขังไงกะครึ่งการปัน
เปียเป็นสุขะ
อ๋อค่ะเหมือนสงค่ะ
เปียเข้ามาเหี่ยงคะเนี่ย
อ๋อปีอังว่าที่มานอนที่ในเหขึ้นให้เรานี่อ๋อ
อ๋อแต่มานอนกันไหนต้องเปียไรลาดไว้คะเนี่ย
อำไรโทษค่ะ
อ๋อเป็นไรลาดแล้วเนาะเพราะนั้นก็ตัวที่นอนหน่อยคะเนี่ยคาเดออนกว่า
อ๋อค่ะอ๋อค่ะเลยอ๋อ กระเป๋าไว้ในก่อนเนาะอ๋อค่ะ
ตั้งไหนครับเปีย
อ๋อค่ะ
นะฮะเพราะเป็นเฮือน สามแจงไว้ในพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะต่อหนึ่งคืนเกี่ยวกับตีไร เข้าไหนจ้อม ป้อมนั้นกลางค่ำในปีไอต้องไม่หมูกระทะใครกินหมูกระทะในก็ ปีไอรัดพนักงานหลายเปิดติดทางเฮียนมาปั่นในฮะเนาะ ตั้งไหน เดี๋ยวก็อันนี้เป็นผู้เวลาขึ้นสีแจงนะครับเนาะ เพื่อขึ้นสีแจงเนี่ยจะมีหนึ่งหลัง สองหลังถึงสี่หลังนะฮะเนาะ ၼႆၶႃႈ ပေႃးၶိုၼ်ႈမႃးတၢင်းၼိူဝ်ၼႆ ပီႈဢၢႆႈတေႁၼ်ဝိဝ်းလွႆ ယၢင်ႇၶႅမ်ႉၶဵဝ် ၵျေႃႇႁူၵျေႃႇတႃၶႃႈပီႈဢၢႆႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ပေႃးပီႈဢၢႆႈမႃးၼွၼ်းၼႆ ဢမ်ႇဝႃႈတေႁိူၼ်းသီႇၸႅင်ႈႁႃႉ သၢမ်ၸႅင်ႈၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ပေႃးၵၢင်ၶိုၼ်းၼႆ ပီႈဢၢႆႈၵူဝ်မႆႈၼႆ ယႃႇမႆႈၸႂ်ၶႃႈ ၶႃႈႁဝ်းမီးဢႄးပၼ်ၵူႈႁွင်ႈ။ ပေႃးၼၼ်ၵေႃႈ ၶႂ်ႈလဵၼ်ႈၼမ်ႉၼႃႇၶႃႈၼေႃႈ ၼႂ်းၽူးဝိလ်ႉလႃႉႁဝ်းၵေႃႈ တေမီးဢႅင်ႇၼမ်ႉပၼ်ပီႈဢၢႆႈလဵၼ်ႈ တင်းၶမ်ႈၶႃႈ။ ပီႈဢၢႆႈႁဝ်းၶႂ်ႈလဵၼ်ႈထိုင်လၢႆမူင်းၵေႃႈလဵၼ်ႈလႃႈ။ ပီႈဢၢႆႈႁဝ်းၶႂ်ႈၼွၼ်းလင်လႂ်ၶႃႈ။
อ๋อนอนอันที่เอ็งผู้อย่างวะ
ผู้ผู้วิลล่านะครับเนี่ย
ผู้วิลล่าขนม
อ๋ออะไรครับเพราะนั้นกำคาแต่กะลงเซียนตีนอนไว้ปันนะครับเนาะ เปียไปครับก็ได้กำค่ะนะ
โอ้ยกันโตค่ะหน่อมได้ตั้งใจเฮ็ด อืมแต่ว่าเตวันลีมันก็แลบกันตั้งปีค่ะนะนะนุ่งโคไข่ๆจังไหน ไปกำคันนั่นน้องกาพามาเจ็ดปัน อยู่จางมีกาขันคืนอิน
เฮ้ยน้องเห็นนั้นทั้งเปิ้นแห่งนั่น ป้อยย่ำโย่ห่ำกาเอาปุ้งมาให้เอาล่ะ
น้องก็อังเฮ็ดนันกว่านั้นนั่น เสียหลายหน่ำ
เฮียงเลยพนักงานที่รีสอร์ทในลุ่มลากแขกเหมือนไหนก้อยห่า
นาจังไหนก็นับเป็นเขียงมาให้ฮู้
แม่นเอาค่ะพี่หมวย
เออพี่หมวย น้องพวย เฮ็ดเฮ็ดทางซ้ำเฮ็ดแขกไว้นั่นล่ะนั่น เธอรู้เปิ้นบ่ย่ำกับหมดแล้วนั่น
ไอ้ซานใจนาตีเมืองฮะไหน ว่ามาใครฮู้ใครหันเบิ่นนั่นก็เมื่อเดี๋ยวเลยหาการเหมือเมื่อลูกกว่าแล้วก็กว่า
น้องหมวยน้องหมวย คือเฮียงนั่น คือเฮียงไหน
อ่ะปียุ่งปีลูกเฮียงเตมาอำลาดค่ะไหน
ก็ดีกว่าได้มาในโหลรัดคือนะ คือเป็นไผก็เป็นไผสุมหัว
จุกปูนะ เฮียงปอเล่งเขาย่ำหมดแน่ปอเล่งอย่างเงี้ยห่างมากคะแน่
ฮะปอลิง
ว่ากับมันหนึ่งโคเมียไหนก็ กำหุยอิดว่าพนักงานดีลุ่มรักแขกที่ในเต็มเหมือนไหน
อ๋อกันต่อค่ะ
กับก็ค่ะ
คำหัวเป็นปอเล่งป้อเป็นป้อหัวเป็นปอเล่งค่ะก็เต็มที่ไหน
คือในไว้นาเรียกนาเยอะนะหลวงบ่ลูกค้ามาไหนจริงไหนไหนเฮียงแลเฮียไหนในรีสอร์ทเฮาในเตเชหายกว่าในชุมหูเนี่ยพวกมันนั้นออกกว่า อย่าอยู่ในรีสอร์ทก่อนนะออกกันเลย ว่าแล้วคนนี้มาได้ คิดดิแหละฟังได้แหละ ไอ้ ไอ้ลูไอ้ยุ่ม คือห้องไม้นกแก้วนู้
ผ่านนกแก้วมาเล่ง
อ่าไอ้ก้อนแล้วก็ได้อันนี้คู่เขียวๆนะไอ้นั่นน่ะ
เหมือนนกแก้วมาดิเกียวไป
ดูไป
กอง
ตกใจไอ้คนคนเขียวนะมา
เหมือนนกแก้วมา
น้ำเหมือนนกตูเนาะ
เหมือนนกตูเองก็ว่า ใจได้มาหัวขนเขียวดูเหมือนนกแก้วดูเนาะ น้องรักอ่ะได้หาปลาเลี้ยงเขาได้ มันคือดู มาเนี่ยปลาเลี้ยงเขาห้อง ยอมเลยไอ้ดู
สูงอย่าสูง
เฮ้ยต้องใจเนี่ย
เออเจ้าวะก็แน่วะ
เปียในแขกก็มาไก่มันจะค้าไหน
แขกอีชังมาล่ะอันนี้เจ้าของรีสอร์ทเท่าไหน
ที่ค้าพี่ไอ้
กับในม่อมหนูเฮ็ดก้นสวนแล้วนะ
ข้าเหี้ยงพิษอ่ะพี่ไอ้ได้ลืมข้าวออกค่ะ
ผมเจ้าเมื่อถอนมาก่อนเลย เขาได้มา ขึ้นบันตำแหน่งมาเพราะว่าเมื่อเป็นก้นชื่อโยตัดมาน ลุ่มลาแขก ดี อ่าแนะนำดี